You got me twisted.
สวัสดีค่ะ พบกับเจี๊ยบ Lemonade Mag dot com นะคะ
You got me twisted.
วันนี้จะพาคุณสาวๆมาที่ซอยทองหล่อค่ะ จะพามาช้อปปิ้งที่ช็อปแบรนด์เนมค่ะแต่ช็อปแบรนด์เนมช็อปนี้นะคะ เป็นอะไรที่เราสามารถจับต้องได้ค่ะ ราคาไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะคะ เป็นแบรนด์เนมมือสองค่ะ เราไปดูกันนะคะว่าภายในร้านเนี่ยมีอะไรน่าสนใจกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
Baby, baby, I know. Baby, I love
สวัสดีค่ะ ชื่อนุ่นนะคะ เป็น manager ที่ร้าน Dear ค่ะ ร้าน Dear ก็เปิดมาแล้ว สอง ปีนะคะ ปกติเป็นร้านขายกระเป๋าเอ่อมือสองแบรนด์เนมที่นำเข้า สินค้าส่วนใหญ่ก็จะมี Lady Dior Prada Chanel Louis Vuitton ค่ะ เป็นต้นค่ะ ก็เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูอย่างหนึ่งยี่ห้อเป็น Chanel ละกันนะคะ Chanel เนี่ยนะคะ ของจริงให้ดูรายละเอียดวิธีการเย็บ ตะเข็บตรงตะเข็บตะเข็บการเย็บเนี่ยของจริงจะละเอียดมาก ของปลอมที่เคยเคยเห็นมาจะตะเข็บเขาจะห่างๆแล้วก็ไม่เรียบร้อยอยู่นิดนึง แล้วอีกที่นึงก็ดูเป็นอะไหล่อะไหล่ตัว C กับอะไหล่ตรงนี้ ปลอมยังไงก็ไม่เหมือนค่ะ เพราะว่าของจริงเนี่ยเขาทำมาเป็นมาตรฐานของเขา ความคมของเหลี่ยมกับเอ่อตัวขนาดอะไหล่เนี่ยอาจจะไม่เท่ากัน ดูอีกวิธีหนึ่งก็คือตรงซิปนะคะ ซิปของ Chanel เนี่ย มันจะหลวมๆนิดนึง ค่าของแท้ เวลารูดกับอย่างเงี้ยค่ะ ซิปปลอมกับซิปมียี่ห้อมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วค่ะ ข้อควรระวังอย่างหนึ่งนะคะ ที่ตัวการ์ดโฮโลแกรมของ Chanel เนี่ยค่ะ ว่าให้สังเกตดูตัวปั๊มชัดเจนไหม ขนาดของการ์ด มันจะมีมาตรฐานของมันนะคะ ลองวัดดูว่าใช่ไหม และอีกอย่างหนึ่งที่เห็นชัดๆคือตัวเลขของโฮโลแกรม โฮโลแกรมนี่คือปีของกระเป๋านะคะ ของปลอมเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเป็นปีที่ปีเก่าๆหน่อย คือจะไม่ใช่เลขหนึ่งหกอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะร้าน Dear นะคะ ก็อยู่ที่ซอยทองหล่อ สิบสาม ค่ะ อยู่ตรงข้าม After You เลยสังเกตง่ายๆ อยู่โครงการ Scene Space นะคะ เปิดทุกวัน เอ่อ เปิดเวลา สิบเอ็ด โมง ปิดตอนเวลา หนึ่งทุ่มค่ะ ค่ะสำหรับคุณสาวๆที่อยากจะมีกระเป๋าแบรนด์เนมถือไว้เป็นไอเทมคู่ใจนะคะ ก็ร้าน Dear Shop เนี่ยเป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งที่ราคาย่อมเยาวกว่า ขอฝากร้านไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
You got me twisted.